คลิปนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวโตเกียวในธีมคริสต์มาสกันครับ ไปทานกาแฟพันธุ์หายากจากร้านที่ต้องต่อคิวเป็นชั่วโมงเลยนะฮะ
เหมือนไม่ได้กินกาแฟอะมันละมุนมากเลยอะอโรมา fruity และสดชื่น
ต่อด้วยร้านโทคัตสึชิ้นหนาที่สุดในญี่ปุ่น
ชิ้นใหญ่มาก
แค่เห็นก็หิวแล้วล่ะฮะ ก่อนที่จะไปเดินชมเทศกาลตลาดคริสต์มาสที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น
แน่ใจไม่หลอกกัน
ไม่หลอกดีที่สุด
และนี่คือคริสต์มาสในโตเกียว 5 วันกับพวกเราครับ
Day 2 in Tokyo วันนี้เสียงแอมดีขึ้นแล้วนะ ไม่มีใครถามแต่ว่าอยากบอก ตอนเช้านี้ตอนนี้กี่โมงนะ ประมาณจะ9โมงกำลังจะออกไปกินกาแฟก่อน
เวลาเรามาโตเกียวเนี่ยเราชอบมาพักบริเวณเนี่ยแถวๆย่าน Minato-Ku เขตใจกลางเมืองของโตเกียวนะเนื่องจากว่าเรารู้สึกว่าเราชอบมาเที่ยวแบบร้านอาหารเที่ยวคาเฟ่ชอบหาของกินชอบไปเดินเล่นอะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นอยู่ตรงกลางมันจะเดินทางไปแต่ละจุดรอบๆเมืองอ่ะได้สะดวกกว่านะอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าย่านนี้มันเป็นย่านที่แบบสภาพแวดล้อมมันน่าอยู่นะครับ
น่าอยู่มาก
และนี่ก็คือร้านกาแฟของเราในเช้านี้ครับ ชื่อว่า Glitch Coffee ตั้งอยู่ไม่ไกลจากสถานีฮิกาชิกินซ่าแหละครับ เช้าวันนี้ก็เหมือนทุกๆวันของร้านนี้นะครับ คนเยอะเหมือนเดิมฮะ
อาจจะสักประมาณชั่วโมง
ถามจริง อันนี้เรื่องจริง
เพราะอะไรรู้ไหมคือในร้านอ่ะมีบาริสต้าอยู่2คน ถ้าเกิดคนส่วนมากสั่งเป็นแบบกาแฟแบบฟิลเตอร์นะ หมายถึงว่า pour over แบบที่ใช้กาทำโดยเฉลี่ยแก้วหนึ่งมันก็จะสักประมาณ 5 นาทีอ่ะ
ตอนนี้
คน
เกือบ20 คนถามจริง
ไม่แต่ว่ามันต้องหาร2ไง เพราะมีบาริสต้าอยู่2คน
ก็เข้าใจแต่ก็นานมากอ่ะ คนเรามันจะต้องต่อคิวกินกาแฟนานขนาดนี้เลย
แต่รีวิวมันดี เราก็เลยคิดว่าลองเสียเวลาดูกับมัน
ตอนนี้ 10:25 รอตั้งแต่ตอน 9:30 9:25 ชั่วโมงหนึ่งผ่านไปใกล้แล้วทุกคนข้างหน้าเราเหลืออีก2คิว ระวังระวัง
Here or for takeaway?
For here, please.
Have you been before?
No, first time.
Can I explain first again?
Yes.
So this is our menu. And for here, we do drip coffee. And a few espresso base, also coffee latte, and a shot of espresso, and espresso martini also, like the cocktail.
Ah, okay.
That's which way would you like to drink? Coffee or
I prefer filter.
And you?
หนูเอาอะไรดีใส่นมได้ไหม
ใส่นมก็เป็น
ได้ สั่งให้หนูหน่อย
And can I take your order first? So for latte is okay. For latte is a very small range, right? And for latte, my recommendation, this two is better.
Colombia, okay.
ลองดมดูจริงๆกาแฟโคลัมเบียเนี่ยถ้าใครเคยกินมันจะไม่ใช่กาแฟแพงมากนะโคลัมเบียเพราะว่ามันมีเยอะอยู่ถ้าแนะนำ อันนี้กลิ่นมันมี apricot juicy sweet finish. This is best seller.
Yes, for latte, my recommendation is
เราเอานี้แล้วกันเนาะโอเค This one for latte.
Okay, Laroma, one latte.
อ่าฮะ
And then for drip coffee, what taste preference? Like the fruity?
Fruity and aroma fruity.
Okay, my recommendation this melon. And if you don't mind the price, is okay, this one Bollywood is also good. Let just smell.
อ่า อืม อืม อันนี้ก็โคลัมเบียเหมือนกัน
But or my recommendation, this Brazil is also good.
อืม
It's a not usual Brazil, like almost red apple and red wine.
อ่า อ๋อ อันนี้บราซิล I'll try this one.
This okay, one cup the 2,500 yen price is okay.
อือฮึ
Okay.
อันนี้ฟิลเตอร์อันนี้ 2,500 เยน for the latte.
1,200 yen.
อ่าฮะ1,200กับ1,500ต่างกันครึ่งหนึ่งครึ่งต่อครึ่ง
Total price of 3,700 yen.
โอเค ถ้าใครเป็นสายกาแฟนี่ผมแนะนำว่าห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับสำหรับที่นี่ โดยเอกลักษณ์ของกริชที่ต่างจากที่อื่นก็คือเขาใช้เมล็ดกาแฟพันธุ์ที่หายากจากฟาร์มที่มีคุณภาพสูง แต่ไม่เพียงแค่นั้นครับกาแฟที่นี่ยังเน้นการคั่วอ่อนเพื่อดึงเอกลักษณ์ของกาแฟออกมาให้ได้มากที่สุดครับ
Yes, and
คือร้านมันก็เล็กๆนะมันที่นั่งมันสักประมาณแบบ10ที่ได้คนส่วนมากเขาจะนั่งตรงบาร์เพราะเขาจะได้ดูบาริสต้าเขาขายอันนี้เราสั่งมาเป็นโคลัมเบียนะโคลัมเบียตัวเนี้ยคือเขาแนะนำมา 2-3 ตัวแล้วกลิ่นที่เราชอบที่สุดคือตัวเนี้ยแต่ก็แพงนะแก้วนี้แก้วแค่นี้ 2,500 เยน 2,500 เยนเท่าไหร่วะเฮ้ยเรากินกาแฟแพงขนาดนี้เหรอแก้วละ500เหรอเฮ้ยแต่หอมคือมันเป็นกลิ่นที่แบบมันอโรมาแบบไม่เคยได้กลิ่นอ่ะดีจริงปกติเราเป็นคนกินกาแฟพวกนี้อยู่แล้วถ้าใครเคยกินนะกาแฟโคลัมเบียราคามันจะไม่แพงแต่ตัวนี้น่าจะเป็นแบบของดีจริงเฮ้ยหนูต้องลองว่ะเฮ้ยอันนี้อร่อยจริงบอกไม่ถูกอ่ะรสชาติมันแบบเหมือนมัน ferment หน่อยๆอ่ะ sweetness flavor แล้วก็ after taste แรง taste note ของเขาเขาบอกว่าเป็นเชอร์รี่ bubble gum ด้วยนะถึงว่าเป็นรสชาติมันแปลก bubble gum นี่ไม่เคยได้ลองชิม
いただきます
เป็นไง
ลาเต้ลาเต้ถ้าใครชอบมันละมุนมากเลยอะแต่ว่ากาแฟมันอ่อนเหมือนกันนะหอมแต่นมเยอะไปหน่อยนี่ว่าแต่อร่อยกินง่ายอยากชิมอันนี้บ้าง
หนูชิมอันนี้ก่อนหนูชิมอันนี้ก่อนแล้วหนูจะทึ่
แต่ว่าต้องกินน้ำก่อนไหมอันนี้คือน้ำ
งกับมัน อันนี้ไม่ใช่น้ำอันนี้กาแฟที่เหลือ
ดมก่อนมันกลิ่นดีหลับตาดมแล้วรู้เลยว่ากลิ่นอะไรบ้างมีเชอร์รี่หอม
ลองนี่ลองถึงบอก
กินสักทีได้ไหม
ถึงบอกว่าแตกต่างจริงๆ
เหมือนไม่ได้กินกาแฟอะมันละมุนมากเลยอะอโรมา fruity แล้วสดชื่น แลกกันไหม มันไม่ได้เป็นกาแฟที่แบบ dark ที่แบบเข้มข้นแบบกาแฟกาแฟ อันนี้มันเป็นกาแฟที่มีมิติอีกระดับหนึ่งที่แบบ
คือแบบ beyond จริงๆ
ลิ้นเคลือบทองเลยตอนเนี้ยแบบแลกกันหนูจอง ไม่เสียแรงที่
รอนาน
รอนานมันเหมือนกินกาแฟที่เป็นแบบไม่ใช่กินเพื่อให้เขาเรียกว่าอะไรความสุนทรีของการกินกาแฟที่แท้จริงนะคะ
ให้ตื่นอ่ะ ตัวลาเต้บ้างนะแต่ดูฟองเขาฟองเขาทำละเอียดมากเลย taste note มันจะเป็นวานิลารัมแล้วก็ milk chocolate เอาจริงๆ อันนี้ก็ beyond ของแบบลาเต้ทั่วไปนะถ้าเกิด คือเขาใส่นมไปเยอะหน่อยมันเลยแบบ taste note มันเลยจางแต่ถามว่าถ้าได้ลอง taste note มันแล้วแบบ เฮ้ยของจริงว่ะเอาจริงของจริงคือคนที่ อยากรู้ว่ากาแฟ specialty จริงๆเป็นไงแนะนำเลยนะร้านนี้คือคุ้มเวลาที่รอแม่งชั่วโมงแต่ว่าเข้ามาไม่พลาดหรอกปกติจะสั่งกาแฟแบบที่บาริสต้าดังๆจากต่างประเทศมาแล้วมาทำเองซึ่งเราทำยังไงก็ทำยังไม่ถึงระดับเนี้ยแม่งอันนี้อร่อยจริงว่ะ
และแล้วก็ได้เวลาสำหรับมื้อเที่ยงของเราในวันนี้แล้วล่ะครับ กับร้านที่ชื่อว่า TonkatsuMorishichi สาขากินซ่า
ตอนนี้เวลา 11:20 นะครับเรากำลังรอกินข้าวเที่ยงนะคือโปรแกรมวันนี้เราค่อนข้างแน่นแต่ว่าเดี๋ยวเรากินข้าวเที่ยงกันก่อนโชคดีนะเป็นร้านที่แบบใกล้ๆกับเราดื่มกาแฟเมื่อกี้เลย
กินกาแฟเมื่อกี้เลย
เดินมาสักประมาณ300 เมตรได้เพราะคิวก็ยาวเช่นเคยนะครับนี่คือคิวคือเมื่อกี้เดินไปดูเนี่ย
เออ
ในร้านเนี่ยมันมีที่นั่งทั้งหมด6ที่
จริงๆถึงว่า
มันมีที่นั่งทั้งหมด6ที่
อ๋อนี่คือเคล็ดลับของร้าน
นี่คือสาเหตุที่เรารอมีข้างหน้าเราตอนนี้อีกประมาณ7คน
7 คน
เราก็ต้องรออีกรอบนึงอ่ะอย่างน้อยๆรออีกรอบนึง
แต่เหมือนเขามา take order ก่อนไงแล้วเราเข้าไปเราก็จะได้กินเลย
เดาว่าอาจจะต้องรออีกครึ่งชั่วโมง
ก็
เมนูที่นี่มันจะมี3อย่าง regular deluxe regular กับ deluxe เนื้อเหมือนกันแต่เพิ่มปริมาณแล้ว deluxe กับ premium เนื้อจะต่างกันแต่ปริมาณเท่ากันก็คือ 300 กรัมกับ300
อ่า
กรัมตัว premium จะเป็นเนื้อส่วนของ rib
Rib eye
eye ก็คือน่าจะมันถ้า deluxe จะเป็น
แซ่
loin ก็เนื้อสันร้านทงคัตสึส่วนมากอ่ะมันจะเป็นเนื้อสันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นสันในหรือสันนอก
อ่าฮะ
แต่ว่าคราวนี้เราจะกินเป็นแบบ rib eye เนื้อพรีเมียม
หรอ
rib eye ที่นี่จะราคา 2,200 เยนสำหรับ300
2,200 เยน
กรัมนะฮะ
กาแฟร้านเมื่อกี้แก้วเท่าไหร่นะ
ที่ 2,700
กาแฟแพงกว่าข้าวอีกเหรอ กาแฟแพงกว่าข้าว อ๋อข้างใน
เนี่ย
どうもはいどうぞสรุปว่าเมื่อกี้รอไปทั้งหมดชั่วโมง15 นาทีโคตรนานเลยสรุปว่าเราสั่งเป็น
เป็น deluxe เพิ่มไข่
เพิ่มไข่เพราะเราดูแล้ว
ชิ้นใหญ่มาก
พรีเมียมมันอาจจะมันไปอ่ะ
โอ้
ชิ้นใหญ่
ชิ้นใหญ่มาก
ชิ้นใหญ่มากเลย
โอ้โห
มีเครื่องปรุง3อันนะถ้าอย่างเงี้ยเป็นซอส ตัวนี้เป็น พริก โรยพริกนิดนึง
อร่อยมาก เป็นไง ฉ่ำไหม
คือมันชิ้นใหญ่แต่มันกัดแล้วมันนุ่มนะนี่แบบไม่มันนะยังนุ่มขนาดนั้น
หืม
นุ่มไหม
นุ่มมาก
ข้าวทงคัตสึเนี่ยองค์ประกอบต้องครบนะข้าวมันต้องนุ่มด้วยนะข้าวกับไข่นะ อันนี้เป็นผักดองอันนี้คืออะไรแตงกวา
อืม
แตงกวามันสีนี้ ถ้าดองก็เป็นสี
มันจะใส่สีชมพูก็ได้หมูนุ่มมากแบบอร่อยมาก
เท่าที่ดูเนื้อเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นเนื้อสันนอกไม่ใช่สันในเพราะว่ามัน มีมันอยู่ด้านหนึ่ง นี่ลองแบบใส่วาซาบิบ้างนะเขามีเหมือนเป็นวาซาบิสดให้อ่ะวาซาบิเหนียวเหนียวอันนี้เป็นวาซาบิเหนียวเหนียวมีน้ำน้ำเลย วาซาบิอร่อย
ขี้มูกไหลเลย
はい、3500円
อืม
แก้เลี่ยนได้เลยนะ
ของคาวเสร็จเรียบร้อยแล้วมาต่อด้วยของหวานครับ เรายังอยู่กันที่ย่านกินซ่า และร้านนี้มีชื่อว่าซูโบยากิ
ฮัลโหล
Okay,
ください。
what kind of sweet potato?
Japanese
<laughs> One whole, please.
One whole。はい、recommend。スイートポテトラテも美味しいです。
Ah, okay, one.
One。アイスラテで
Only one hot.
only hot。
เข้ามาเหมือนเรากลายเป็นมันไปด้วยเลยเหมือนเราโดนอบด้วยเลยเพราะว่าความร้อนของร้านมันมี เหมือนเขาอบจากโอ่งของเขาอะ
เราอยู่ที่ร้านที่ชื่อว่าซูโบยากิโมะขายมันเผาโดยเฉพาะนะครับ ถ้ามันเผาหนึ่งอันทั้งอันเนี่ย1,200 เยน แต่ถ้าครึ่งอันเนี่ย650 เยน เมื่อกี้สั่งไปเสร็จแล้วเขาบอกว่าลาเต้เขาก็อร่อยนะโอเค ลองลาเต้ด้วยก็ได้
ตอนไงก็คือมันเผานั่นแหละ
1,200 เยน ค่า location ไป 600 เยน ค่ามันเผาอีก 600 เยน ถือว่ามันเป็นไซส์ L แล้วกัน ปกติที่เราทำกินที่บ้านจะไซส์ XL ซึ่งมันจะใหญ่กว่านี้อ่ะ
เออจริงเพราะว่ามันเต็มหม้ออบความยาวเท่าหน้าหนู
อันเนี้ย ลองกินนะ เอาเลยป่ะ โอ้โห
อุ้ย
โอ้ยเนื้ออย่างนี้ดี ถ้าเกิดใครเคยกินจะรู้ว่าเนื้ออย่างเงี้ยทำยากมากเนี่ยเราลอกออกมาอย่างเงี้ยโอ้โหเฮ้ยเขามีของจริงว่ะในร้านนี้เขามีของจริงเงี้ยชอบเนื้ออย่างเงี้ยอาจจะลองชิมนะฮะ
ใช่ใช่ ไหนดูดิ ร้อนร้อน
จะดูว่าคุ้มไหมนะ1,200 เยนนะ
เป็นไง อร่อยเหรอ
แต่มันทำยากมากถ้าใครกินมันทำมันกินเองจะรู้ว่า เข้าใจละ
ใช่ มันหนึบเขาเรียกมันหนึบ
คือเมื่อกี้เราดูกรรมวิธีที่เขาทำอ่ะคือเขาใส่โอ่งในโอ่งอ่ะมันจะมีแบบเป็นล็อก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 อ่ะเขาเสียบไว้ข้างๆโอ่งแล้วตรงกลางอ่ะเป็นไฟน่าจะเป็นจุดที่ไฟพอดีมากแล้วคือเหมือนเขาไม่อยากให้เปิดนานอ่ะเมื่อกี้เราเปิดแอบถ่ายนิดเดียวแล้วเขาก็บอกว่าไม่อยากให้เปิดนานโอ้โหของดีจริงว่ะ
มันหนึบมาก
เฮ้ยเจ๋งจริงว่ะของเนี่ยหายากจริงเราทำเองอ่ะเราไม่ทำไม่ได้อย่างนี้นะคือเราได้แค่ขอบๆอ่ะเนื้อที่ข้างในแบบเหนียวๆอย่างเงี้ยทำยากมาก
อร่อย
ร้านนี้แนะนำเมนูจากใจเลยถ้าคนที่ชอบกินมันนะอาจจะแพงนิดนึงแต่ว่าได้ของคุณภาพดีนี่แก้วลาเต้ร้อนเขามีทั้งเย็นและร้อนเป็นเหมือน sweet potato latte แก้วนี้650 เยน ดมกลิ่น กลิ่นมันนมๆหน่อยเลย นี่ก็เด็ด
จริงปะ
เฮ้ยอันนี้เกินคาดจริง
เกินไปปะ
ลองชิม
acting หรือเปล่า
ลองชิมจ้ะ
มีกลิ่นนม เหมือนกินซุปมันเหมือนซุปมันเข้มข้นมากมีคนไปสั่งเพิ่มแล้วหนึ่ง
ชิ้นที่2โดนไป ก่อนหน้านี้เรามีปัญหาเรื่องการขับถ่ายเหมือนว่าเราไปศึกษามาว่ามันหวานเนี่ยมันเป็นอาหารที่มีไฟเบอร์สูงคนบางคนเขากิน sweet potato เนี่ยหรือมันหวานเพื่อการลดน้ำหนักเลย ใช่คือเหมือนว่าปริมาณ carb เมื่อเทียบกับไฟเบอร์สัดส่วนไฟเบอร์มันจะเยอะกว่าทำให้อิ่มเร็วแล้วก็เป็นเหมือนเป็นน้ำตาลที่แบบย่อยยาก ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมง 40เราออกจากที่นู่นแล้วก็ประมาณเที่ยง 40อะไรประมาณนี้แหละใช้เวลาเดินทางสักประมาณชั่วโมงนึงนะครับ เพื่อมาที่เนี่ยนะเดี๋ยวเราจะไปตลาดคริสต์มาสมาร์เก็ตที่ใหญ่ที่สุด
ที่สุดในโยโกฮาม่า
ในโตเกียวแล้วกันในรอบๆโตเกียวอันนี้ใหญ่สุดละในอดีตเมืองโยโกฮาม่าแห่งนี้เป็นแค่หมู่บ้านชาวประมงเล็กๆครับแต่ในช่วงปี
ในโตเกียว
1853 ญี่ปุ่นได้ถูกบังคับให้เปิดประเทศเพื่อทำการค้ากับประเทศตะวันตกและในขณะนั้นเองโชกุนโทงูคาวะอิเอซาดะได้มองว่าเมืองเอโดะหรือกรุงโตเกียวในปัจจุบันนั้นมีความเสี่ยงมากเกินไปที่จะให้ชาวต่างชาติเข้ามาจึงได้ลงนามสนธิสัญญาในปี 1854 เพื่อเปิดท่าเรือโยโกฮาม่าซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของเมืองเอโดะครับนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงของโยโกฮาม่าจากหมู่บ้านชาวประมงเป็นเมืองท่าสำคัญของญี่ปุ่นอย่างปัจจุบันครับและหนึ่งในอาคารที่ถือว่าเป็นไอคอนของเมืองแห่งนี้ต่อจากนั้นก็คืออาคารสไตล์ตะวันตกอย่าง Red Brick Warehouse ที่เรากำลังจะไปในวันนี้ครับ ตอนนี้เรามาถึงสถานีที่ชื่อว่าซากุระกิโจนะฮะแถวนี้มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า Air Cabin ซึ่งเป็นเหมือนเป็นกระเช้านั่งข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง
Round trip for two persons please 3,600 เยนสำหรับ2คนนะคะ เข้ามาแล้ว แล้วก็จะข้ามแม่น้ำด้วยวู้ปูไปแล้ว โอ้ยข้างหน้าเป็นแบบท่าเรือใหญ่มากด้วยดูดิ
โกดังแดง
โกดังแดง
โกดังอิฐแดง
บ่าย 3นะตอนนี้
Red Brick Warehouse เหมือนแบบว่า5 โมงเย็นบ้านเราอะตอนเนี้ย
แสงสวยมากแล้วตอนนี้มีแผนผังด้วยดูรูปแมปก่อนละกัน
นี่คือบ่าย 3นะ
ปีนี้จัดเป็นปีที่ 15 แล้วทุกคน แก้วมาร์ค900 เยน อันนั้นเหมือนต้องโดนแล้วไหมสะสม เดี๋ยวเราจะต้องไปตามล่านะคะ เขาเหมือนมีร้านแนะนำอยู่ตรงนี้ เป็นเซตเกี่ยวกับขนมหวานคริสต์มาส ซึ่งเราดูแล้วอันเนี้ยน่ารักมากเลยอ่ะ ร้าน Milk Mark Marche ไหม
มาเช่ป่ะ
Milk Marche เออสองคน
ไป
เรียบร้อย ลืมว่ะพวงไอ้นี่ไงแขวนหน้าประตูอ่ะวิเขาเรียกว่าอะไรนะ
วงหลีด
ไม่ใช่เออสไลด์เรียกพวงหรีดเรือสำราญจอดตรงนี้ด้วยลำใหญ่มาก วิวดีมากทุกคน
ยี่ห้อเมจิด้วยนะ The Cacao เมจิ The Cacao อ๋อมีหลายยี่ห้อเว้ยอ๋ออันนี้ใส่แอลกอฮอล์ This one with alcohol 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 Okay number three yeah number ありがとうございますช็อกโกแลต780 เยนเจ้มไหม
อร่อยมากมันมีความรามนิดๆ มันทำให้แบบคอร้อนหน่อยๆ แล้วก็ความหวานของช็อกโกแลต
ถ้าเกิดไม่มีงานตรงนี้มันจะโล่งมากแล้วพอมาจัด Christmas Market มันก็เลยมีพื้นที่กว้างให้เขาได้จัดเยอะๆด้านซ้ายเนี่ยมันจะเป็นที่นั่งแบบอุ่นๆสำหรับคนที่กลัวหนาวนะมีที่อุ่นๆให้นั่งอยู่ในร่มนะฮะด้านหลังนี่ก็เป็นที่นั่งแบบกลางแจ้งนะตอนนี้เวลา 3:30 เองอะแต่คนเยอะแล้วนะ
ตลาดตรงนี้น่ารักมาก ร้านทุกร้านคือน่ารักมาก มีแต่คำว่าน่ารัก เดี๋ยวเราเข้าไปดูร้านนี้กัน
3,000 เยน
3,000 เยน แต่น่ารักมาก
ตะคอนี้เท่าไหร่
ซันตาคลอสหรอ 600 กว่าเยน
คืองาน handmade เลยปะ
เหมือนแกะสลักจากไม้ 3,270 เยน
เฮ้ยไม้ด้วยเหรอ
ไม้
เฮ้ยไม่แพงนะเนี่ย
โซนหนึ่งที่เราเข้ามาแล้วก็มันจะมีขายของแล้วก็ขายอาหารเหมือนกัน แต่ร้านขายอาหารแถวเนี้ยมันเหมือนมันจะมีของน่ากินกว่านะ แต่ส่วนมากเท่าที่เห็นนี่เต็มไปด้วย
ใช่
เบียร์ทั้งนั้นเลยสองข้างทางออกไปทางแบบอาหารฝรั่งซะส่วนใหญ่นะ
เออ
เน้นเป็นพวกไส้กรอก
ก็แบบ christmas market ไงแบบ christmas market ที่ยุโรปเลย
เออไส้กรอกที่ นี่มัชมาโลโกโก้น่ากินอยู่นะ
เล็งไว้ตั้งแต่ตอนเข้ามาแล้วโคเลมัทฉะ
มัทฉะ
มัทฉะโอซาเกะใส่เหล้าไหมโอซาเกะโกจู
เออให้ มัทฉะ
มัทฉะลาเต้ใส่โอซาเกะ
อ๋อ
ชิมก่อนชิมแบบ
แน่ใจไม่หลอกกัน
ไม่หลอก
ถามจริง
ดีที่สุดเฮ้ยเข้มข้นมาก
เวอร์
จริงๆจริงๆ
จริง
จริงๆไม่เชื่อลอง
มันไปโดนตรงครีมอ่ะเออว่ะเฮ้ยมัทฉะเฮ้ยต้องกินตรงมัทฉะมัทฉะมันเข้มข้นมากเลยอ่ะมัทฉะอย่างเงี้ยบ้านเราไม่เห็นทำได้เลยอะมันข้นมากเลยเขาใส่สาเกแล้วจริงเหรอ
อร่อยมาก น่าดูเหมือนไม่ได้มีกลิ่นหรือมันคนอยู่ข้างล่างหรือเปล่า
เฮ้ยมีไอ้นี่ด้วยนี่หว่า Marshmallow อ่ะอ๋อละลายแล้วเออละลายนม work ว่ะแต่ก็แพงอยู่นะ950 เยนฮะ200 บาท
เข้ามาแล้วอุ่นเลยอุ่นมาก
ตอนนี้เราเข้ามาในบริเวณ warehouse ด้านในนะ มันก็จะเป็นบริเวณที่เขาขายสินค้า ตรงเนี้ยไม่ต้องจ่ายค่าตั๋วก็ได้มันเข้ามาได้ มันเหมือนเป็น department store เล็กๆอะครับ
สีแดงนี่น่ารักไหมกี่บาทอะ 8,800 เยนแพง
โอ้โหไปเลย ไปเลยเจ๊ ไม่เอาแล้วหลายใบแล้ววันนี้
เฮ้ยแต่มันน่ารักอะ อ่ะ this one ละกัน Collect this one. I want paper cup.
อ๋อ
This one นะ paper cup. Okay. I thank you. อ๋อนี่น้องนี่น่ารักมากว้าวเปลี่ยนสีได้ด้วย
เมื่อกี้มันมีจังหวะหนึ่งที่แบบว่าไฟมันขึ้นมาแล้วสวยๆใช่ป่ะ
คือ เออ
แล้วคนแบบส่งเสียงอู้คือแบบเหมือนมีความเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นโหร้องยังแบบว่ามีมารยาทโหร้องมีมารยาท
เออ จริง ดูไม่เขย่าเลยอ่ะ น่าจะเป็นวิปครีมอย่างเดียว แบบถ่ายรูปสวย ไม่อ๋อมีนะโอ้ช็อกโกแลต
เออก็ว่า
ควาย
ไวน์เหรอ
เออ
จริงป่ะ
อืม
มันเป็นไวน์อุ่นนี่หว่าใช่ป่ะ แต่มันหายอุ่นแล้วเหมือนมันต้องกินกับวิปครีมไวน์แบบมันไม่มีความขมเลยมันไวน์ อาหารที่นี่ส่วนมากมันก็จะเป็นไส้กรอกกับสตูแล้วก็ขนมปังนะฮะราคาก็ประมาณสักตั้งแต่1,000 เยนไปถึงประมาณสัก 1,700 เยนอะไรประมาณนี้นะ
แล้ว
beef stew อันนี้ให้ถ่ายว่าเท่าไหร่อ่ะไซส์ขนาดเนี้ยอ่ะประมาณเนี้ย
1,800 เยน
เฮ้ยถามจริง
จริงป่ะ
เกือบถูก
ถูกอ๋อเท่าไหร่
1,700 เยน
เห็นไหมหนูเก่ง
อันนี้ให้ทายว่าเป็นอะไรอันนี้ก่อน
ฟาลาเฟล
ให้ทาย มันคืออะไรฟาลาเฟล
ถูกปะล่ะ
มันคืออะไรฟาลาเฟล
อธิบายไม่ถูกอ่ะไม่รู้
เหรอไม่ใช่มันเป็นมอสซาเรลล่าชีสทอด
ไม่ใช่ อยากรู้ว่ายืดไหม
โห
<laughs>
มันเย็นแล้วไง มันเย็นแล้ว
มันเย็นแล้วอ่ะ
มันมีแป้งข้างนอกเยอะไป ชีสน้อยไป
อืมชีสน้อย
เย็นแล้ว beef stew นะฮะอันนี้ ร้อนไหมเนี่ยโอ้ดูควันดูควัน
เออ
แต่เนื้ออร่อย เนื้อที่ญี่ปุ่นเนี่ยไม่ต้องเดาเลย
มันร้อนเปล่า
ไม่ร้อนไม่ร้อนจริงๆ
อืม หอมเข้มข้นมาก อืมหอมเครื่องเทศ
เนื้อมันดีเนื้อมันดี
อะไรอะไร หอม ไม่แพงนะเนี่ย1,700
ร้องเลย1,700นี่กี่บาท
ก็ถูกกับกาแฟแก้วเมื่อเช้าอ่ะมันมีมื้อที่แพงที่สุดคือกาแฟ
ใช่
เนื้อมันกรอบอยู่อ่ะ ทำไมเนื้อมันถึงกรอบอ่ะ
เอ็นเนาะ
อาจจะ ทุกคนมาถึงแล้วนะคะโตเกียวดิสนีย์แลนด์ โอ้ นุ่มมาก
ไม่ต้องมาเลยนะครับวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยไม่ต้องมาขอร้อง
มาแล้วมาแล้วไป เอ้ยตลก เออ <laughs> แบบ